หอม หอมมาก มัน หอม มีหวานตามมา แต่ความพิเศษคือเนื้อเยอะด้วยความหอมของเขานี่แหละครับ ละมุน เต็มๆ ใครที่รักชะนี ใครที่รักนกหยิบ ใครที่ชอบก้านยาว นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คุณพลาดไม่ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ได้ชะนีดำมาครับ จากบูรพาพันไม้ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ ชะนีดำนะครับ เป็นอีกทุเรียนหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์โบราณ แล้วหาทานยาก เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ ผ่าออกมาแล้วเนื้อจะเป็นอย่างไร รสชาติจะเป็นอย่างไร ลูกนี้น้ำหนักกำลังดีนะครับ น่าจะตอนที่มาที่ยังไม่สุกเนี่ยน่าจะประมาณสัก3 โลนิดๆนะครับ เบ่งมาพูชัดเจนนะครับ หนามสวยงามลักษณะหนามค่อนข้างห่างใหญ่นะครับ ค่อนข้างห่างใหญ่ทีเดียวนะครับสำหรับตัวชะนีดำตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงผ่าเลย อันนี้แบะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่าพูกัน ยังไม่เคยทานบอกอย่างนี้ แต่มีคนบอกว่า ถ้าเคยทานละเวงของสวนละอองฟ้ายังไง ชะนีดำจะรู้สึกแบบ รสชาติแบบอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะอย่างแน่นอนอยู่แล้วว่าละเวงของละอองฟ้าเนี่ย ของพี่ชาตรีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทุเรียนหาทานยากแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูชะนีดำ ของบูรพาพันไม้ครับ ต้นนี้เป็นต้นดั้งเดิมที่เหลืออยู่ในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปที่ต้นเมื่อตอนสัก 4 เดือนที่แล้วนะ ดูสีเนื้อ ดูสีเนื้อฮะ ไม่รู้กล้องจะเห็นสวยเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่านะ เนี่ย กล้องจะเห็นสวยเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่สีที่ผมเห็นเนี่ยนะสวยมากครับ และเปลือกบาง เปลือกบางมาก เนื้อกำลังดีเลยครับ โอ้ นี่ครับดูเนื้อเขาโอ้โหแม่คุณเอ้ย โหแล้วดูสี่เม็ดนะครับผมเจอเม็ดละเม็ดแห้ง เม็ดแห้งมากนะครับ เอาละ มาดูกันหน่อย ขออนุญาตไม่ใช้ถุงมือนะครับใครที่บอกว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือนู่นนี่นั่น ผม ขออนุญาตไม่ใช้ถุงมือนะครับเพราะว่า ผมปอกทานเองนะครับปอกทานเอง โอเคครับ เดี๋ยว มาลองทานกัน ว่า รสชาติของชะนีดำ จากบูรพาพันไม้รสชาติจะเป็นอย่างไร แต่เนื้อสวยจริงๆสวยจริงๆครับ โอเคครับมาลองชิมกันครับชะนีดำจากบูรพาพันไม้นะครับเป็นทุเรียนโบราณหาทานยากอีกตัวหนึ่งนะครับและบอกเลยนะยอมรับกันตรงๆทั้งชีวิตยังไม่เคยทานตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เมื่อกี้ได้ชิมไปนิดนึงนะตอนปอกนะครับ ผมแค่ปอกเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า เอาแค่ปอกมานะมันมีความหอมละมุนมากเลย เฉพาะตอนปอกนะเดี๋ยวมาดูว่าเนื้อ โอเคครับต้องยอมรับว่าเนื้อเนี่ยจะมีเส้นใยหน่อยนะครับเนื้อจะมีเส้นใย แต่สีสวยมากนะครับสีสวยมากนะครับเนี่ยสีสวยมากเลย แล้วพอทานเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนึบนะครับมีความหนึบ หอม หอมมาก หอมคล้ายๆชะนีครับ แต่มันมีความหวานตามมาค่อนข้างเยอะเพราะปกติชะนีจะหอมหนึบมันใช่ไหมครับแต่ชะนีดำเนี่ยผมชอบตรงเนื้อแห้งอ่ะปกติ ถ้าสีแบบนี้นะสำหรับชะนีนะเนื้อจะเละ จะไม่สามารถแกะได้อย่างนี้ โหแค่จะชิมนะ ขออีกนิดเถอะ สวยจริงๆครับ สีเนื้อสวยมาก สวยจริงๆนะครับในกล้องเนี่ยถ้าจับหน้าผมแสงมันจะโอเวอร์ผมเลยให้ดูสีจริงโดยที่ไม่เห็นหน้าผมก่อนนะครับนี่คือสีจริงที่เห็นอยู่ เดี๋ยวมาดูครับ มันเป็นครีมในปากถึงมีเส้นใยก็ไม่ได้รู้สึกน่าเกลียดมากนะครับมันมีความเป็นครีมในปากค่อนข้างเยอะ มัน หอม มีหวานตามมา แต่ความพิเศษคือเนื้อเยอะด้วยความหอมของเขานี่แหละครับ ผมว่าด้วยความหอมนะ ความหอมมาก่อนเลยแหละคุณรู้แน่ แล้วก็มันกับหวานที่ตามมาอ่อนๆเนี่ย ถือว่าเป็นทุเรียนที่ครบรส อร่อยเนื้อแห้ง มากๆอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขออีกสักเม็ดหนึ่ง ฟินมากครับขอบอกเลยว่า อร่อยจริงๆอ่ะนะครับ ใครสนใจสายพันธุ์นี้ที่มีความหอมเหนียวมัน ชุ่มคอแบบนี้นะ ติดต่อได้เลยนะครับที่บูรพาพันไม้ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์บูรพาพันไม้ไว้ให้นะครับ ปีนี้ต้นพันธุ์ไม่น่าจะทัน รู้ไหม ผมกินทุเรียนอะไรที่มีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนทุเรียน ที่เหมือนเนยถั่ว ในส่วนของแดงอินโด มันจะมีความเป็นเนยถั่วตัวนี้จะรองมาจากแดงอินโดในเรื่องของความเป็นเนยถั่วนะครับแต่เรื่องของความมันความหอมเนี่ยมาเกินเลยครับ มัน หอมหวานต้องบอกอย่างนี้ ละมุน เต็มๆใครที่รักชะนี ใครที่รักนกหยิบ ใครที่ชอบก้านยาว นี่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่คุณพลาดไม่ได้นะครับ ชะนีดำ จาก บูรพาพันไม้ ต้องยกนิ้วให้ครับสำหรับตัวนี้ เยี่ยมจริงที่สำคัญนะผมชอบมากเนื้อเยอะ เปลือกบาง เด็ดครับ อร่อยครับ อร่อยมาก
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ